กราบสบายดี ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมบ้านนาเนาะ ถึงเขต มื้อนี้เฮากะสิพาย่างเลาะเบิ่งว่ามีไผดำนาแน่เนาะช่วงนี้ เพราะว่านาเฮาก็ยังขี้ดินยังไงอยู่เนาะพี่น้อง น้ำยังบ่ทันมี ก่อนสิไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำแน่เนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่นาแล้ว ย่างมาแต่บ้านจนพี่น้องจนฮอดนาเลยเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แบตเบิด โทรศัพท์แบตเบิดเนาะ ไม้กระซันกับแบตเบิดก็เลยบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวเฮาสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศแถวทุ่งนาบ่าวเปรมเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ลงมาหน้าหลุมเลยนี่ ไปวาว หายังดิน โอเคเนาะพี่น้อง เนี่ยเฮา อันนี้ก็สิเป็นนาของน้องเนาะ นาเฮาอยู่ลุ่มพุ้น นาเฮา เมียนกัน อันนี้เป็นนาของน้องเนาะ ตกกะหาก็ได้สามตา แต่ก็บ่มีน้ำลำพี่น้อง เป็นกะไอ้นี่เนาะ เขาอีหยังวะ เอิ้นเขาหยัง เขาพันขาว เขาเตี้ยเนาะ
มะขวก ไปมะขวกมาเลยพ่อ
รอบๆก็สิมีแต่ป่าเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นนาสาวใหม่เนาะ นาเพิ่นพวมหลุดใหม่ แล้วก็เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดปีนี้แหละ เพิ่นว่ามันหลุดไป 3 ปีแล้ว แต่ก็บ่ได้เฮ็ด ก็หกมีแต่ป่าลงมาก็พากันถาง ถางแล้วก็ปาดคันแทนงแทนานี่แหละ ตอนนี้ก็บานแล้วเกือบ 90% แล้วล่ะ ใกล้แล้วแล้ว ใส่แต่
ได้นะก็มันก็บล็อก
แต่น้ำ
น้ำมันได้น้ำบอง
มีน้ำอะ
แม่มันบองบักแตะนะ ไปมันแตะ
ไป พาเลาะ ไปทางไหน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งคนเขาเจ้าดำนา บางคนก็ดำแหละเนาะ บางคนก็บ่มีน้ำ น้ำมีเจาะไอ้แจะ นานี่ก็แนมแทบสิบ่เห็นกันเลยพี่น้อง มีแต่ป่าบังกันไว้ ได้ยินแต่เสียง ฝั่งนี้ก็สิมีน้ำอยู่ประมาณสองสามไฮ่นี่แหละ ที่เหลือก็พง บ่มีน้ำเลย ฝนตกแค่ 3 มื้อ ลมดีได้นาสาวใหม่ สาวใหม่หน้าพันนี้ก็เด้อให้น้องเฮ็ด บ่เปรียมกะ เฮ็ดหน้าอยู่อัน หน้าลุม
ไปใช้หน้าบ่
ว่านี่มันก็คล้ายๆกับว่าหน้าตีนบ้านนี่แหละมันก็ เขินหยังหน้าตีนบ้าน เป็นบ้านมันเป็นบ้านไอ้นี่เนาะบ้านสร้างใหม่เดี๋ยวมื้อหลังเขาสิมา ถ่ายมารีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องบ้านสร้างใหม่เขาเจ้า ยังบ่ทันได้หลังคาเฮือนดอกยังบ่ทันฮอด100หลังคาเฮือนซ้ำ บ่อยากกินข้าวบ่ครับ มื้อนี้ก็สิครึมๆอยู่คือจังฝนสิตกบ่ได้จังไดนี่
ตักดีไทยหน้า
ไถนาต่อบ่ ว่าสิไถนาแล้วมื้อนี้ยังบ่ทันได้ไถอยู่ถ้านางเอกออกมาก่อน ยังบ่ทันได้แปลงไถก็หักลูกปืนแตก เลยบ่ได้ไถเนาะ มื้อนี้เฮาก็พาเลาะก่อน นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ส่ำนี้แหละหาอยู่หากินก็ ง่ายแน่เนาะยังกบไต่กบไต่เขียดไปซั่นแหละ นี่เนาะเป็นหมู่บ้านสร้างใหม่เขาเจ้า เดิมมีเฮือนก่อขึ้นเกิดขึ้นมาหลายๆหลังเนาะเด้ ส่วนหลายก็นั่นแหละไหลเงินจากไปเฮ็ดงานอยู่ท่งอยู่ไทยกันล่ะลูกเต้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็ เก็บเงินเก็บทองกัน จากแต่ก่อนแถวนี้นี่ตอนว่าเปรมสิขึ้นไปไทยนี่ประมาณ2 ปีนี่2 ปีหลังนี่แถวนี้นี่มีแต่ป่าเลยนี่ป่าทั้งนั้นเลยป่าทึบเลยแถวนี้ ตอนนี้ก็เริ่มแปลนไปแล้ว คนยับเขามาอยู่กัน ก็เลยเริ่มแปลนไปแน่เนาะ แถวนี้ก็สิมีไร่นาเก่าอยู่ประมาณ 2-3 ไร่เนี่ยประมาณไร่น้อยๆประมาณนี้แหละ ไร่น้อยๆเนาะ แล้วก็ เพิ่นก็เลยมาซาวต่อมาเอารถมาดุด เพิ่นจ้างรถเขาเจ้ามาดุดเนาะ เฮ็ดนาแถวนี้ต้องเฮ็ดหัวเด้อพี่น้อง บ่เฮ็ดหัวบ่ได้ เพราะว่าหยังเพราะว่างัวเนาะงัวควายงัวมันหลายเนาะ จะเป็นต้องได้เฮ็ดหัวนะ นี่เขาจะก็เฮ็ดหัวไว้กันงัวเขาไปกิน เขากินกาล่ะ ถามว่าอยู่บ่หัวส่ำนี้นี่บ่อยู่หรอกเนาะบ่อยู่แน่นอน มันเต้นกับขามเลยเด้พี่น้องส่ำนี้นี่ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิย่างลงไป หน้าอายแล้วเนาะผู้เราลำหน้า เฮาสิย่างลงไปทางปุ่นแต่ว่าหน้าบ่เปรียมอยู่ทางพี่ เลาะป่าไปนี่เนาะ แนมบ่ค่อยเห็นเถียงกันพี่น้องมันมีแต่ป่า เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันยาวๆเนาะ บ่แม่นมาตั้งพี่ งูกัดเด้อย่างเอาไว้ โอเคเนาะ นี่เฮาก็ย่างมา ย่างออกมาจาก หน้าเทิงเนาะ หน้าหนองอะ ลงมาหน้าบ่าวเปรมนี่ก็ประมาณ บ่โดนเนาะพี่น้อง ประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาทีนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ก็พาปลานี่แหละ พาปลานี่มานี่ ลัดปลานี่มาเนาะ แต่ก่อนนี่แถบนี้ โอ้ เห็ดปวกเห็ดละโงกออกหลายเด้ ออกได้อีหลีแต่ก่อนอะ แต่ว่านาบ่าวเปรมยังบ่ทันได้ดำนาซ้ำ ไถหุดนายังบ่ทันได้แล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปพาไปเบิ่งนาเขาเจ้าที่เขาลำ เขากำลังดำนาอยู่ตอนนี้ โอ้ เนี่ยเขาลำนาอยู่พี่น้อง โอกาสใช้เขาลำนา เออ นี่เนาะ นาเขาเจ้าที่ดำ น้ำก็บ่ทันค่อยมีหลายดอก ฝนก็ตกแนวบ่แน่อยู่ นี่เนาะ เขาเจ้ากำลังดำนาอยู่เนาะพี่น้อง นาอ้ายเรา ดำก่อนหมู่เลยนี่ ดำได้จักมื้อละ ดำ 3-4 มื้อ อู้ ได้หลายเติบเด้นี่เนาะ ได้หลายไฮ่เติบ เขาไปใส่บาตร เจ้าคือมาดำนา บ่ได้เมือติ นี่แหละวิถีชีวิตของบ้านเฮาก็สิมีประมาณนี้เนาะ แม่นบ่ วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวมาฮอดบ้านนี่บ่
มาฮอดบ้านนี่ ออกมานาเลย วันตอนแลง
แม่นสิบ่
เขาไล่ออกมานอนนา <laughs> เฝ้านาผู้เดียว ດຽວນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີແລ້ວ ໄຖຄວາຍໄຖຫຍັງ ມີແຕ່ຄວາຍເດັກດຽວນີ້. ເລີ່ມພັດທະນາໄປຕາມຍຸກຕາມສະໄໝມັນຫັ້ນລະ.
ກ່ອນມາ ເອົາ
ໃຫ້ເຂົາ ສາຍຟ້າໄປລຳດູ ໄປຊ່ອຍລຳເລັວ.
ອັນນີ້ຄັກຕານີ້ນີ້ ກາບເອົາສັງສະບາຍ ໃສ່ອີກໄດ້
ພໍໄດ້ຢູ່.
ໄປໂຮງຮຽນແລ້ວນີ້ ຈະໄປໂຮງຮຽນຕົວນີ້
ມື້ໃດເຂົ້າຮຽນ?
ມື້ອື່ນແຫຼະ.
ເສັງມື້ໃດ?
ນອນມື້ແລງ.
ອໍ ເມື່ອວານມື້ແລງນີ້ວະນີ້ ເດັກນ້ອຍນີ້
ເຫັນຢູ່ແລ້ວເອີຍ.
ນີ້ນາລາວກໍຖືວ່າມີນ້ຳຫຼາຍຢູ່ເນາະ ແຕ່ນາເຮົາບໍ່ມີນ້ຳ ແຫ້ງເຕີນໆຢູ່. ພັດທະນາກໍຂາດ ບໍ່ມີໃຜອັດເວີຍ ພາກັນຢູ່ແຕ່ບ້ານເນາະ. ຝົນຕົກຈັກມື້ຢູ່ບ້ານ?
ສອງມື້
ສອງມື້ຕິດເລີຍບໍ່? ເຮົາມາກໍຖືກກັກໂຕ
<laughs>
ຖືກກັກໂຕ 14 ມື້ 14 ມື້ແລ້ວກະຢູ່ຫັ້ນຝົນຕົກ 3-4 ມື້ລຽນຕິດເລີຍເດ້. ກ່ອນຂ້ອຍຊິມານີ້.
ໄປ.
ເຮັດນາກໍບໍ່ຄຶກຄື້ນຄືແຕ່ກ່ອນ ມັນແຕ່ກ່ອນປົກກະຕິນີ້ ຍາມນີ້ຫຼາຍໆຄົນກໍເຂົ້າພັນສາເນາະ ຫຼາຍໆຄົນກໍດຳນາໃກ້ແລ້ວເບິດແລ້ວເດ້ ຄືແຕ່ກ່ອນ. ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຝົນມັນຕົກຫຼ້າຊ້າແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ມັນກໍເລີຍບໍ່ມີນ້ຳດຳນາ ເຂົາເຈົ້າກໍບາງຄົນກໍພວມໄຫຼກ້າກໍມີ. ປົກກະຕິນີ້ລົດຊິບຶນວັນບຶນວັນຢູ່ໃນສຽງລົດໄຖນີ້ ສຽງຄົນໄຖນາຊິແຂ່ງຂັນກັນແລ້ວ ເລີ່ມໄຖນາແຂ່ງຂັນກັນແລ້ວ ຢູ່ໃນຊ່ວງນີ້. ແຕ່ວ່າຄືເຫັນນີ້ແຫຼະ ຝົນກໍພວມຕົກ ບາງສອງສາມມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍຊິຕົກກ້າໄວ້ກ່ອນກໍໄດ້ດຳ ຜູ້ໃດຕົກກ້ານຳຫຼັງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດຳເນາະ. ນີ້ກໍນາບ່າວເປມ ກຳລັງມີນ້ຳ. ໂອ້ ພັດທະນາຂາດຕົວນີ້. ນາກໍນາດິນຊາຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່ານາດິນຕົມດິນໜຽວເດ້ນີ້. ໄຖປຸບຄືດຳປັບເລີຍ ຖ້າດຳບໍ່ທັນນີ້ກໍຄືແຂງ ໄດ້ໄຖໃໝ່.
เพราะมันเป็นดินทรายเนาะ เวลาดำก็ต้องพยายามอย่าย่ำเท้าหลายๆเทื่อเนาะ ย่างไปย่างมารู้ๆนี่ห้อย ดำบ่ได้ดีเด้นี่ นี่ก็กาเนาะที่นางเอกเพิ่นได้ตกไว้ กาหน้าบ่เปรียบเนาะ บ่ยาวหรอกเพราะว่ากามัน แหลงหัด ตกกาแล้วน้ำบ่มีมันก็เลย สูงเลยส่ำนี้ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ลงมาทางหน้าเฮาก็สิ โล่งๆแน่ก็สิแนมเห็นเถียงนาหลายๆเถียงอยู่แต่ว่าหน้าเทิงอ่ะ หน้าของน้องอ่ะหน้าที่สาวใหม่อันยังเป็นป่าอยู่แนมบ่เห็นเถียงกัน เอิ้นใส่กันยังแทบสิบ่ได้ยินเนาะ อันนี้กะตกใหม่เพิ่นที่นี่ ไหลโฮมใส่กันเบิดเนาะฝนตก พูดถึงว่าพ่อดำนะบ่กะเนี่ยมันก็พ่อดำแล้วเนาะแต่ว่า เฮาก็ยังบ่ทันได้ดำอยู่นี่เถียงนาบ่เปรียม บ่มีไผอยู่อยู่ผู้เดียว เพราะว่าเขาไปใส่บาตรเบิด พุ่นละแรงๆพุ่นน่ะเขาเจ้าสิออกมา ทางนี้ยังบ่ทันได้ไถหดอยู่ ทางนั้นแต่ว่าต้องเทิงนี่ไถแล้ว ไถคุงปลาละไถหดคุงปลาเดี๋ยวทางนี้บ่ทันได้ไถหดหน้าอยู่ กานี่ก็ยาวเติบแล้วพอลำแล้ว ได้ประมาณตกได้ประมาณ10กว่าวันนะมั้ง13 14วันนั่นแหละประมาณนี้แหละ รถไถก็ลูกวานแตกลูกปืนแตก ไถยังบ่ทันได้มากก็บ่ทันได้ซ่อมสำหรับพี่น้อง ฝุ่นทั้งฝุ่นเขาก็ดำเนาะหน้าพันนั้น กาเขายาวแล้ว นี่แต่ต้นไม้หน้าก็ได้ไถก็ยาก นี่สองแถวลงไปสองแถวสามแถว ทั้งบน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือหน้าของบ่เปรมเองเนาะพี่น้อง หน้าของบ่เปรม กากำลังเขียวเลย สำหรับคลิปนี้เฮากะสิขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาสิขอกล่าวคำว่าสบายดี